สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับเนาะมื้อนี้ผมพาท่านผู้ชมเดินทางมาที่บ้านขอดุงใหญ่นะครับมาเมืองนะครับสวนผักนะครับบนเนื้อที่ประมาณสามงานนะครับซึ่งปลูกผักนะครับผสมผสานกันหลายอย่างหลายชนิดนะครับอ่ามื้อนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปหาคุณพ่อบุญกองนะครับเนาะที่เพิ่นปลูกผักอยู่นี่นะครับไปเบิ่งนะครับว่าเพิ่นปลูกผักอีหยังแหน่นะครับเนาะแล้วก็ไปสัมภาษณ์เพิ่นนะครับว่าคุณพ่อเพิ่นเป็นหยังคือเลือกปลูกผักนะครับชนิดใดนะครับเป็นหยังคือเลือกนะครับเนาะมันดีบ่ดีจั่งใดนะครับลองไปสอบถามเบิ่งครับสวัสดีครับคุณพ่อบุญกองครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณพ่อครับตอนนี้กำลังเฮ็ดอิหยังอยู่เนาะครับนี่
ถอนผักชีเอาไป
อืม
ส่งตลาด
เอาไปส่งตลาดนะครับเนาะ
ครับ ส่งตลาด
โอ้อยู่เบิ่งบ่ฟังหน่อยครับคุณพ่อปลูกมาจักปีแล้วพ่อใหญ่
ปลูกมาได้สองปีแล้วล่ะ
สองปีแล้ว
เออ
นะครับอืมก็คือปลูกอยู่นี่แม่นบ่ครับนี่
ปลูกอยู่นี่ล่ะประจำอยู่นี่
แม่นครับแล้วบัดนี้ผักที่เราปลูกอยู่ปัจจุบันนี้เราเน้นเป็นผักอิหยังหลายครับ
โดยมากกระเทียมมันตลาดมันบ่อั่งแหม
อืม
ถ้าพูดถึงว่าผักหอมแบ่งนี่มันคนปลูกหลายแต่มันตลาดมันอั่ง ถ้าเราไปปลูกรวมกันมันก็ราคามันก็ตก
อืมแต่กี้พ่อใหญ่เคยปลูกหอมมาก่อนบ่ครับ
เคย
เคยอืม
เคยปลูกหอมมาก่อน
แต่กี้หอมราคาดีที่ดีสุดสุดนี่มันเท่าใดครับตอนนั้น
มันเอาแน่นอนบ่ได้แหม หอมหลายมันก็ ถ้าหลายมันก็ลง ถ้าน้อยมันก็ขึ้น ราคามัน
อืม
เอาแน่นอนบ่ได้
อ๋อบัดนี้ก็เลยหันมาปลูกกระเทียมซะหลาย
หันมาปลูกกระเทียม
แม่นครับ กระเทียม ณ ปัจจุบันนี้ราคาเราลกขายนี่ประมาณโลจักบาทครับ
โลละหกสิบห้าสิบบาท ที่เราถอนได้พอลงหัวพอพูดถึงว่าดองได้นะ
อืมคือกระเทียมมื้อนี้เขาจะเอาไปดองบ่ครับ
เอาไปดอง
อ๋อใช่ครับอันนี้คือกระเทียมที่ว่าอายุหลายปานใดแล้วครับนี่ครับปลูกได้โดนไปครับ
ตัวนี้ได้เดือน ได้ประมาณเดือน ได้สี่สิบห้ามื้อนี่เดี๋ยวนี้
สี่สิบห้ามื้อ
ครับ
อืมอายุประมาณเท่าใดครับที่ว่ามันสามารถลกขายได้กระเทียมครับ
ถ้าเราเอาไว้ทำพันธุ์มันก็ประมาณสามเดือน
สามเดือน
ถ้าเราหลกขายก็ประมาณเดือน เดือนกับเจ็ด ประมาณเจ็ดสิบห้าวันว่าซั่นไป
อืม
เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าวันเราถอนได้
อ๋อถ้าลกขาย
ถ้าหลกขาย
อืมครับมันเขาเอิ้นว่าพันธุ์อิหยังครับอันนี้ครับ
ก็พันธุ์มาจาก มาจากเหนือพู้นล่ะเนี่ย
อ๋อ
เลยมาเพาะพันธุ์ไว้
คือพันธุ์ที่ว่าไปดองกับพันธุ์ที่ว่าไปกินหัวเนี่ยมันบ่คือกัน
นำนำกัน
นำกันติ
ครับ นำกัน
อืมครับ
คือว่ามันแก่
ครับ
มันแก่เราก็ดองได้
อืม
ถ้าแก่ขึ้นไปอีกหน่อยเราก็ทำพันธุ์จั่งซี้แหม เอาไว้ทำพันธุ์
อืมครับ อันนี้คือพันธุ์อืมกระเทียมเนาะประมาณเจ็ดสิบห้ามื้อสามารถลกได้
กระเทียม หลกได้ หลกไปขายได้
ลกไปขายได้โลละ
หลกส่งตลาดได้
กระเทียมนี่เคยได้ราคาหลายสุดมันอยู่แบบแต่ละโลจักบาทครับ
มันบ่ มันอยู่ประมาณนี้ล่ะ
อยู่ประมาณนี้
มันบ่ตลาดก็บ่แย่งกันนะ
อืมอืมเพราะว่าคนปลูกบ่ค่อยหลาย
คนปลูกบ่ค่อยหลาย
บ้านเราก็คนปลูกบ่ค่อยหลายนะครับ
คนปลูกบ่ค่อยหลาย ราคามันทรงตัว
อืม
ถ้าปลูกหอมแบ่งนี่ราคามันสิเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง เดี๋ยวก็ห้าบาทก็มี บางทีก็ขายบ่ได้ก็มี
อืมครับ
บางทีก็เจ็ดสิบแปดสิบบาทก็มี แล้วแต่ แล้วแต่ของตลาดมันน่ะ แล้วแต่ตลาดอั่งบ่อั่งแหม
อ๋อครับให้ว่าเดี๋ยวให้อั่นพ่อใหญ่พาย่างเบิ่งแปลงได้จักคราวนะครับเนาะ
ถ้าตลาดมันอั่งมันก็ลง
อื อืมครับนี่นะครับ
ยามมันของบ่มีราบ่บ่บ่ประกันราคาแหม
ครับผมนี่ต้องขอขอบคุณนะครับอั่นพ่อใหญ่เพิ่นมากๆนะครับที่ได้เสียสละเวลานะครับมาให้ความรู้กับท่านผู้ชมนะครับเนาะถ้าสำหรับท่านผู้ชมที่เฮ็ดเกษตรนะครับในปัจจุบันนี้ก็คิดอิหยังบ่ออกนะว่าจะเลือกปลูกผักอิหยังให้คุณพ่อแนะนำมาช่วงนี้เอาปลูกผักอิหยังดีที่สุดนะครับถ้าแนะนำหอมนี่คนปลูกหลายแม่นบ่ครับ
หอมนี่ก็ปลูกหลายพวกผักใบพวกกะหล่ำพวกนี้ก็ปลูกหลายมันดอก
อืมเลือก
เราก็คอยเบิ่งตลาดว่ามันเขาเขาปลูกหยังหลายเราก็บ่ต้องไปนำขนเขา
อืมครับแต่ว่าช่วงนี้ราคาบักพริกแรงแพงแรง
ทั้ง บักพริกก็กำลังปลูกกัน
อืมเดี๋ยวนี้คนปลูกแฮ่งหลายขึ้นกว่าเก่า <chuckles> ได้ยินว่าแพงแม่นบ่
ปลูกหลาย เออแต่ว่าช่วงมันสิเป็นตกราคามันก็พู้นล่ะขึ้นมันออกพู้นล่ะ
<chuckles> อืมครับโอเคครับเดี๋ยวเราย่างเบิ่งแปลงนะครับเนาะท่านผู้ชมครับนี่เป็นแปลงกระเทียมนะครับทั้งหมดนี่พื้นที่สามงานนี่เป็นแปลงกระเทียมอยู่ประมาณจักแปลงครับ
กระเทียมมีสิบเจ็ดแปลง
สิบเจ็ดแปลงสิบเจ็ดแปลงนี่ใช้หัวกระเทียมไปประมาณจักกิโลครับคุณพ่อ
หัวกระเทียมประมาณจักสี่สิบโลอยู่ดอก
สี่สิบโลโอ
ที่หัวเป็นๆที่หัวเราบ่ทันแกะคัดนะ
้ โอ้ครับ
ถ้าคัดแล้วประมาณจักยี่สิบยี่สิบโลนี่ล่ะคัดออกจากเอาหัวน้อยมันออกแล้วนะ
อืม ครับโอ้อันนี้เป็นผักชีลาวนะครับ
ผักชีลาว
อืมอันนี้เป็นกระเทียมนะครับมานี่เป็นหอม
หอม
อืม
อันนี้หอมไปปลูกไปทำพันธุ์ดอกเนี่ย
หอมหอมปลูกทำพันธุ์อันนี้เป็นหอม
ทำพันธุ์ หอมแดง
อันนี้เป็นหอมแดงบ่ครับ
หอมแดง
หอมแดงนะครับเนาะอายุโดนไปได้แล้วครับนี่ส่ำนี้ครับ
พุ่นล่ะคือกันล่ะเก้าสิบมื้อกันล่ะ
เก้าสิบมื้อ
เก็บเก็บพันธุ์ได้
อืมอันนี้ก็ไปเก็บทำพันธุ์ไว้
เออ
แม่นหอมแดง
ก็มีอยู่แค่นี้ล่ะมีอยู่แค่นี้ก็เลยเก็บไว้
อืม
ปลูกไว้ทำพันธุ์นะซื้อพันธุ์เขามามันแพง
ครับผมเราปลูกเราใช้สารเคมีบ่คุณพ่อ
บ่ธรรมชาติ
บ่ใช้คือธรรมชาติเลย
เออ
ใช้ฝุ่นก็เป็นขี้ขี้ขี้ไก่อืมครับ
ขี้ไก่ ขี้ไก่โรยแล้วก็กลบแล้วก็เหน็บได้แล้วก็ใส่ปุ๋ยปุ๋ยก็ปุ๋ยธรรมดานี่ล่ะ
อืมครับ เฮ็ด เฮ็ดผู้เดียวเลยบ่ครับนี่
ผู้เดียว
อ๋อครับ
เอาบ่
บัดนี้ความกว้างของแปลงอยู่ประมาณเท่าใดครับนี่
เม็ดหนึ่ง
เมตรหนึ่งความยาวล่ะครับนี่จากนี้ไปพู้น
ความยาวก็บ่แน่นอนแล้วแต่ที่ของเรานะ
อ๋อเดี๋ยวที่เอาสุดเท่าใดก็สุดเท่านั้นเนาะครับเนาะ
สุดเท่าใดก็สุดเท่านั้นคันยาวๆเราก็ตัดเครื่องเอาสายยางเข้ากลางจั่งซี้แหมมันจั่งลากสายยางง่าย
อืม อืม ครับ
ประมาณนี้แหละ
โอ้นะครับเนาะพู้นล่ะสนใจแต่กระเทียมล่ะบัดนี้มันเห็นมันปลูกยากมันนั่นยากครับบ่กระเทียมนี่ครับคุณพ่อมันมี
ก็บ่ยากเดะล่ะ
มักเป็นโรคบ่เดี๋ยวพาไปย่างทางทางงามๆหน่อยครับหม้องงาม
ก็บ่เป็นโรคเดะล่ะมันก็
ๆบ่อืม
บางทีก็มีแหน่ถ้าอากาศแปรปรวนมันก็เป็นโรคราพวก
ส่วนส่วนมากสิเป็นโรคราแม่นบ่ครับ
โรครา
อืม
โรคราแล้วก็เป็นลงเพลี้ยไฟ
นี่ครับเนี่ยนี่
เพลี้ยไฟลง
อ๋ออันนี้นำแปลงนี่คุณพ่อใช้เอาผักชีลาวไว้นำบ่หรือว่าจั่งใดมันเกิดเองบ่ครับ
มัน
พู้น
พันธุ์เก่ามันมีแหม
อ๋อคือปลูกไว้หม้องเก่ามันก็เลยขึ้นมานะแม่นบ่ครับ
แต่กี้มันผักชีลาวก็มีว่าซั่นเถาะบัดนี้มันบ่มันบ่ตาย
อืม
ตกปีมามันขึ้นคือเก่าได้จั่งใดทีนี้วะบัดนี้ก็เลยสิถอนไปตลาด
อืม ครับผม
อันนี้โดยมากรักษาง่ายเนี่ยถ้าเราดูแลมันดีๆเราก็เบิ่งว่าถ้ามันใบบ่มีจุดมีลายเราก็บ่ต้องไปเฮ็ดหยังมัน
อืมคันคันมันมีจุดมีลายนี่คือมันเป็นอิหยังครับคุณพ่อ
มันสิเป็นรามันเป็นราเชื้อราแล้วก็เป็น เป็นเพลี้ยไฟลงมันน่ะ
อ๋อ มันรักษาได้บ่ครับจั่งซั้น
ได้เพลี้ยไฟก็ฉีดยากันได้
ได้อยู่แม่นบ่ครับ
อันนี้ถ้ามันบ่เป็นหยังเราก็บ่ต้องไปหยังมัน รดรดน้ำดูแลมันก็เดี๋ยวเบิ่งมันปกติสมบูรณ์ดีเราก็เสยมันบ่ได้ไปเปลืองค่าใช้จ่ายไปก่อน
อืม ครับผม
บ่ต้องไปใช้สารเคมีหยังยาก
อืม บัดนี้ตลาดเรา เราไปขายจั่งใดครับเนี่ยครับ กระเทียมพอแต่ฮอดเวลา
อยู่บ้านนี่ก็มีแม่ค้าหลาย
อ๋อ หมาย ถ้าขายเป็น
ถอนแหละ
เป็นดองนี่ราคาหนึ่ง
บ่เราบ่ต้องดองลำลำลำบากมันนั่นนี่นั่น
หมายถึงหลกต้นไปขายเลย
ถอนต้นแล้วก็ล้างแล้วก็ทำเป็นมัดกิโลกิโลแล้วก็ให้แม่ค้าเขา
อ๋อ อันนี้ อันนี้ต้องแห้งก่อนบ่ครับหรือว่าจั่งใด
บ่แห้งสดๆนี่ล่ะถอนไปมื้อนี้ล่ะ
บ่แห้ง สดสด อ๋อ ถ้า ถ้าขายหัวแห้งนี่อันไหนแพงกว่ากันครับ
หัวแห้งก็เจ็ดสิบแปดสิบบาทกัน
อ๋อ อันนี้แต่ว่าคือต้องปอกก่อนบ่
หัวแห้ง
ครับ
หัวแห้งก็ตากให้มันแห้งหมดแล้วมันไปวันจักเดือนสองเดือนเรายังขายได้วัน
อืม โอ้ นะครับเนาะ กระเทียม
พูดถึงว่าหัวสดนี่เราก็ถอนไปเลย
อ๋อ ครับ
ถอนไปเช้านี้เราก็ไปล้างไปมัดไปแต่งแล้วไปมัดแล้วก็ยามเย็นตอนเย็นก็ส่งให้แม่ค้าแม่ค้าเขาเข้าตลาด
เอ้า บัด บัดนี้ที่ว่าเห็นพี่น้องนะครับเพิ่นปลูกอยู่นำบ้าน เป็นหยังหัวมันคือบ่ใหญ่คือจั่งกระเทียมที่เราซื้อกินนำตลาด
กระเทียมนั่นมันกระเทียมจีนจ้ะ
บ่ครับ
มาปลูกบ่เกิดเดะ
หรือ บ่ มัน มันคนละสายพันธุ์
คนละสายพันธุ์
อ๋อ
ของ
คันสิเอาหัวใหญ่ใหญ่นี่เขาต้องไปหาซื้อนำ นำจั่งใดจั่งสิได้นี่ครับ หมู่ เขาเอิ้นว่าพันธุ์อิหยัง ห่าเที่ยเกษตรกรเพิ่นอยากไปซื้อครับ
หมู่นั้นมันพันธุ์พันปีเขาเอิ้นพันปี
อา
มันเป็นนี่เขาเอิ้นกระเทียมเขาเอิ้นกระเทียมดอบัดน่ะ
อ๋อ ครับ ก็ต้อง
ก็ดอก็บ่ดอปานใด
อืม ต้องไปซื้อให้มันถูกพร้อมแม่นบ่ครับ
ต้องไปซื้อมันนั่นเราต้องไปเลือกพันธุ์เอาว่าเราสิเอาพันธุ์ใด
อืม ครับถ้าจั่งซี้เราเอาไว้ เอาไว้ไปเป็น ไปเป็นพันธุ์ต่อไปมันก็ยังเป็นหัวใหญ่คือเก่าบ่
ก็หัวใหญ่คือเก่าหั้นล่ะ
คือเก่าอืมบ่ลีบบ่หยังแม่นบ่ครับ
คือเก่าสมบูรณ์คือเก่าบ่
อืม ครับ
บ่คือหอมบ่คือหอมแดงบ้านเราหอมแดงบ้านเรานี่มันสิ
เออ เอาไปปลูก
งามอยู่
อืม
ตอนเราไปปลูกมันบ่มีมันหัวมันลีบหมด
แม่นครับ มันแปลกเนาะ
เออ
มันพอแต่ตอนตอนนั้นเอาไว้ก็ใหญ่อยู่
มันเก็บ
พอแต่เอาไปปลูกก็ลีบหมด
เก็บบ่ทนแต่ว่าตัวนี้เก็บทนนี่ฮอดเวลาขวบปีก็ยังดีก็แข็งคือเก่าอยู่นั่นล่ะแล้วเราก็บ่ต้องไปใส่ยาอิหยัง
นะครับ อืม ยาฆ่าแมลงก็บ่ต้องฉีด
ฆ่าแมลงบ่ต้องไปใส่มัน
อืม อัน อันนี้คุณพ่อขายให้แม่ค้าโดยตรงเลยบ่ หรือว่าห่าเที่ยมีแบบว่า อ่าพวก
ทั่วไป
เพิ่น เพิ่นอยากมาซื้อ คุณพ่อขายอยู่แม่นบ่ครับ
ขาย
เอา ห่า ห่าเที่ยมี อ่า เกษตรกรเพิ่นอยากได้พันธุ์นะครับ คุณพ่อมีเบอร์ติดต่อบ่ครับ ห่าเที่ยเขาเจ้าโทร โทร สิโทรมาติดต่อซื้อนี่
มีอยู่
เบอร์ เบอร์หยังครับคุณพ่อครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด ครับ
แปดเก้าเก้า
แปดเก้าเก้า
หกห้าศูนย์หนึ่ง
หกห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ
ครับ
หาโทรมาสอบถามได้นะครับ อยู่ที่
โทรมาสอบถามได้
บ้านขวดงใหญ่ ตำบลดงแดง อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะ เดี๋ยวอีกประมาณจักมื้อนี่ครับ พอสิว่าสิไปเก็บเป็น เป็นพันธุ์ได้ประมาณ
มาอีกหลายมื้ออยู่เดะ
อีกหลายมื้ออยู่แม่นบ่ครับ
อีกประมาณสี่สิบกว่ามื้อพู้นล่ะ
สี่ สี่สิบกว่ามื้อเป็นเดือนกว่าพู้นล่ะนะครับ
เดือนกว่าพู้นล่ะจั่งสิพอ
มีหลายแปลงสิบกว่าแปลงนี่ยังโทรมาสอบถามคุณพ่อเพิ่นได้นะครับเนาะ ผู้ใดอยากได้ไปเป็น อ่า ไปเป็นพันธุ์นะครับ อยากเอาไปปลูก
อนุรักษ์พันธุ์ไว้นะมันหายาก
อืม หายาก อันนี้คือเราสั่งมาแต่จังหวัดใดก่อนครับนี่
จังหวัดลำ จังหวัดแพร่
อ๋อทางทางภาคเหนือเลย
ภาคเหนือมาเลย
ก็เอามาเก็บพันธุ์ไว้ตทุกปีเลยแม่นบ่ครับ
เก็บพันธุ์ไว้ทุกปี เราก็แบ่งพันธุ์ไว้
อืม
เราประมาณสิใช้เท่าใดปีหน้าเราก็เก็บพันธุ์ไว้นะ
อ๋อเอาจั่งซี้ผมถามแบบประมาณนั้นเนี่ยแปลงหนึ่งเนี่ยมันใช้ประมาณหลายปานใดจักโลครับนี่กิโลนี่ถ้าเอามาปลูกเนี่ยครับ
แปลงหนึ่งนี่ใช้ประมาณ ปลูกนี่ประมาณจักสามโล
สามโลนะครับต่อต่อต่อหนึ่งแปลงเนี่ยหนึ่งแถวเนี่ยครับ
ต่อหนึ่งแปลงอาจสิบ่ถึง
อาจจะบ่ถึงก็ได้เนาะ
แต่แปลงหนึ่งประมาณสองโลกว่านี่ล่ะ
อืมนี่นะครับเนาะ
ที่ใช้
นี่เอาไปปลูกไว้เก็บไว้ได้เก็บไว้กินนะครับบ่ต้องซื้อบ่ต้องนั่นแม่นบ่ครับ
บ่ต้องไปซื้อบ่ต้องไปนั่น
แม่นครับมันมันมันราคาแพงพอสมควรเดะซุมื้อนี้
เขามาขายแล้วมัน เขามาขายแล้วก็แพง
อืม
เรามีเราทำกินดีกว่าจั่งซี้ล่ะ
ย้ำนะครับท่านผู้ชมคันหมู่ที่ว่าปลูกไว้แล้วรีบๆเนี่ยมันบ่แม่นพันหัวนะนี่แม่นบ่ครับมันมันเป็น
มันบ่แม่นเราเก็บบ่ คืออายุเราบ่ถึง
อืม
อายุมันบ่ได้ว่าซั่นล่ะ
อืมครับมันบ่แม่น
ถ้าเราไป ถ้าเราเก็บไว้อายุมันได้สองเดือนกว่าเราเก็บไว้มันก็ดีอยู่ แต่ว่าเราสิปลูกภายหน้าไปมันกำลังก็บ่แข็งแรง
ครับผม
แล้วมันก็ลีบครึ่งหนึ่งต่อครึ่งต่อครึ่งว่าซั่นเถาะ
อืม
ได้ห้าสิบห้าสิบ
ไอ้ใบมันเนี่ยคนมักคนกินบ่ครับคุณพ่อ
เว้ย นี่ล่ะเขาไปตำป่าแหม
ติ
เออ
ใบกระเทียมนี่นะ
กระเทียมนี่ล่ะ
อืม
เราตำ เราไปขายต้นสดนี่ล่ะ เขาเอาไปใส่ตำป่าเดะส่วนมาก
อ๋อครับนี่นะครับเนาะ
เอาไปใส่ตำป่าพวกนั้นล่ะ
อ๋อนะครับมื้อนี้นะครับก็ขอขอขอบคุณนะครับคุณพ่อมากนะครับที่มาให้ความรู้นะครับกับท่านผู้ชมนะครับที่กำลังเฮ็ดการเกษตรนะครับเนาะเพื่อจะได้ไปใช้ในอ่าการตัดสินใจนะครับเพื่ออยากจะปลูกกระเทียมอิหยังก็จั่งโทรมาสอบถามคุณพ่อเพิ่นเบิ่ง
เราอยากปลูกเราอยากหยังเราก็จั่งนั่นศึกษาเบิ่ง
อืม ลองศึกษาดีๆนะครับเนาะแต่ว่าหอมนี่แนะนำบ่คุณพ่อหอม
ศึกษาให้ดี บ่
บ่บ่แนะนำแม่นบ่ครับแต่ว่า
ทุนมันหลาย
ทุนทุนหลายก็ปลูกพอให้กินก็โอเคอยู่แม่นบ่ครับ
บ่เป็นหยังปลูกแปลงสองแปลงนี่ก็บ่เป็นหยังถ้าสิปลูกเป็นตลาดสินสินค้านั่นเสี่ยง
อืม เสี่ยงเนาะเพราะว่าคนปลูกหลายแรงนะครับอยู่แถวบ้านผมคนปลูกหอมหลายแรงนะครับท่านผู้ชมนะครับเนาะอ่ามื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อหลายๆนะครับเนาะ
มีโอกาส ครับครับ
อ่าขอลาไปก่อนขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ